กราบเรียนท่านอาจารย์ดรสุเมธ เขียวงามดีนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์ประสมฤกษ์ปรีดาพงศ์นะคะ ดิฉันนางสาวทิติมาเผือกทองค่ะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าศูนย์สามห้า ค่ะ สาขาธุรกิจพาณิชย์นาวีนะคะ วันนี้นะคะก็จะนำเสนอในรายวิชาการจัดการตัวแทนและผู้ส่งสินค้าทางทะเลนะคะ ในหัวข้อเรื่องของท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ก่อนอื่นก็มาพูดถึงประวัติความเป็นมาของท่าเรือแหลมฉบังเลยนะคะ ก็คือท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเป็นท่าเรือน้ำลึก เป็นท่าเรือหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ซึ่ง ตั้งอยู่สองเขตนะคะ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางละมุง แล้วก็อำ อ่าอำเภอศรีราชาในจังหวัดชลบุรีนะคะ ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ของการดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ จะมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมรับผิดชอบด้วยในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะ ท่าเรือแรกที่เปิดดำเนินการเลยก็คือท่าเทียบเรือ บี หนึ่ง นั่นเองค่ะ เปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ แล้วก็ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ย ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ ให้ขึ้นเป็นท่าเรือหลักของประเทศไทยแทนท่าเรือกรุงเทพนั่นเองค่ะ เพราะว่าท่าเรือกรุงเทพเนี่ยเป็นท่าเรือที่ เล็กนะคะ เรือทุกลำไม่สามารถเข้าเทียบท่าได้ ก็เลยเปลี่ยนจากท่าเรือกรุงเทพมาเป็นท่าเรือแหลมฉบังแทนนั่นเองค่ะ แล้วก็พูดถึงบริเวณรอบท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็ได้มีการพัฒนานะคะ ให้เป็นเขตเศรษฐกิจแหลมฉบังนั่นเองค่ะ ก็พัฒนาพื้นที่ที่พักที่อยู่อาศัยนะคะ สาธารณูปโภค การคมนาขนส่งนะคะ นิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ตามศูนย์ราชการต่างๆนะคะ เพื่อพัฒนาให้เป็น ศูนย์กลางทางอุตสาหกรรม แล้วก็เศรษฐกิจภายในอนาคตนั่นเองค่ะ แล้วก็ท่าเรือแหลมฉบังเองนะคะ ก็ยังเป็นท่าเรือ ที่บริการนำนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเดินทางไปยังประเทศอื่น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะ ก็ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็ ประเทศไทยจะรับเพียงแค่ประเทศเดียวก็คือประเทศสิงคโปร์นะคะ ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังก็เป็นท่าเรือเดียวเหมือนกันที่รับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมานะคะ ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น ท่าเรือที่มีพื้นที่ขนาดประมาณ หกพันสามร้อยสี่สิบ ไร่เลยนะคะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร ซึ่งในแหลมฉบังก็จะประกอบด้วยท่าเทียบเรือที่ให้บริการแล้วนะคะ ก็จะเป็นท่าเทียบเรือตู้คอนเทนเนอร์เจ็ดท่าเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นท่าเทียบเทียบเรืออเนกประสงค์หนึ่งท่านะคะ แล้วก็ท่าเทียบเรือโรโร่หนึ่งท่านะคะ แล้วก็จะเป็นท่าเทียบเรือร่วมด้วยนะคะ ก็จะเป็นท่าเทียบเรือโดยสาร แล้วก็ท่าเทียบเรือโรโร่นะคะ อีกหนึ่งท่า นะคะ แล้วก็จะเป็นท่าเทียบเรือสินค้าทั่วไปประเภทเทกองอีกหนึ่งท่านะคะ แล้วก็ท่าสุดท้ายก็จะเป็นอู่ต่อเรือแล้วก็ซ่อมเรือนั่นเองค่ะ
ลำดับเหตุการณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลว่าจ้างบริษัทศึกษาความเป็นไปได้โครงการโดยสรุปพื้นที่บริเวณแหลมฉบังเหมาะสมต่อการพัฒนาท่าเรือแห่งใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง มีการก่อสร้างท่าเรือสัตหีบเพื่อประโยชน์ทางการทหารของสหรัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่าเรือสัตหีบโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ครม.เห็นชอบในหลักการสร้างท่าเรือพาณิชย์ที่แหลมฉบัง ต่อเนื่องจากเศรษฐกิจผันผวน จึงมีมติให้ใช้ท่าเรือสัตหีบเพื่อบรรเทาความคับคั่งของท่าเรือกรุงเทพไปก่อน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รัฐบาลได้ตรา พรบเวนคืนที่ดินประมาณ หกพันสามร้อยสี่สิบ ไร่ เพื่อใช้ก่อสร้างท่าเรือแห่งใหม่ที่แหลมฉบัง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครม.มีมติให้กระทรวงคมนาคมเจรจาขอรับเงินกู้จากรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อใช้สำรวจออกแบบควบคุมและก่อสร้างโครงการ และให้กระทรวงการคลังหาแหล่งเงินสมทบ ข้อมูลท่าเทียบเรือ ท่าเทียบเรือ เอ ท่าเทียบเรือ เอ ศูนย์ ดำเนินงานโดยบริษัท แอล ซี เอ็ม ที จำกัด เป็นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์ ท่าเทียบเรือ เอ หนึ่ง ดำเนินงานโดยบริษัท เอ็น วาย เค ออโต้โลจิสติกส์ ประเทศไทย จำกัด เป็นท่าเทียบเรือโดยสาร และท่าเทียบเรือรถยนต์ ท่าเทียบเรือ เอ สอง ดำเนินงานโดยบริษัท ฮัทชิสัน แหลมฉบัง เทอร์มินอล จำกัด เป็นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์ ท่าเทียบเรือ เอ สาม ดำเนินงานโดยบริษัท ฮัทชิสัน แหลมฉบัง เทอร์มินอล จำกัด เป็นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์ ท่าเทียบเรือ เอ สี่ ดำเนินงานโดยบริษัท อ่าวไทยคลังสินค้า จำกัด เป็นท่าเทียบเรือสินค้าทั่วไป ประเภทเทกอง ท่าเทียบเรือ เอ ห้า ดำเนินงานโดยบริษัท นามยองเทอร์มินอล จำกัด เป็นท่าเทียบเรือโรโร ท่าเทียบเรือ บี ท่าเทียบเรือ บี หนึ่ง ดำเนินงานโดยบริษัท แอล ซี บี คอนเทนเนอร์ เทอร์มินอล หนึ่ง จำกัด เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้า ท่าเทียบเรือ บี สอง ดำเนินงานโดยบริษัท เอเวอร์กรีน คอนเทนเนอร์ เทอร์มินอล ประเทศไทย จำกัด เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้า ท่าเทียบเรือ บี สาม ดำเนินงานโดยบริษัท อีสเทิร์นซี แหลมฉบัง เทอร์มินอล จำกัด เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้า ท่าเทียบเรือ บี สี่ ดำเนินงานโดยบริษัท ที ไอ พี เอส จำกัด เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้า ท่าเทียบเรือ บี ห้า ดำเนินงานโดยบริษัท แหลมฉบัง อินเตอร์เนชั่นแนล เทอร์มินอล จำกัด เป็นท่าเรือตู้สินค้า นางสาวรัชดา บุญยะเลขา รหัส หนึ่งเก้าหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนันทินี ศรีมันตะ รหัส สองสี่เจ็ด ท่าเทียบเรือ C นะคะ ท่าเทียบเรือ ซี ศูนย์ นะคะ เป็นท่าเทียบเรือโรโรนะคะ ที่บรรทุกสินค้าทั่วไป และบรรทุกสินค้าที่บรรจุไม่เกิน ห้าสิบ ที อี ยู นะคะ ท่าเทียบเรือ ซี หนึ่ง นะคะ เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้าของบริษัทฮันชิซันแหลมฉบังค่ะ ท่าเทียบเรือ ซี สอง นะคะ เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้า แล้วก็ท่าเทียบเรือ ซี สาม นะคะ เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้าของบริษัทแหลมฉบังค่ะ ท่าเทียบเรือ D นะคะ ท่าเทียบเรือ D ดำเนินโดยบริษัทฮัตชิสันแหลมฉบังเทอร์มินอลนะคะ เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้า ท่าเทียบเรือ ดี สอง นะคะ เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้า ท่าเทียบเรือ ดี สาม นะคะ เป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้าค่ะ เฟสหนึ่งนะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ เริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ด้วยการพัฒนาแอ่งจอดเรือหนึ่งในปีพศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เริ่มเปิดให้ปฏิบัติงานท่าเทียบเรือแรกคือ ท่าเทียบเรือ บี หนึ่ง และ บี สาม และในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้ดำเนินการก่อสร้างท่าเทียบเรือทั้งหมด เก้า แห่งนะคะ แอ่งจอดเรือนะคะ มีท่าเทียบเรือจำนวน สิบเอ็ด แห่ง ท่าเทียบเรือตู้สินค้า เจ็ด ท่านะคะ ได้แก่ เอ หนึ่ง บี สาม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ แล้วก็ บี ห้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวแพรวนภา สำลิดสุขโชค เอ็ม อาร์ ที หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าหนึ่งสองห้า ค่ะ เฟสสอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันแปด การก่อสร้างเฟสที่สองเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยการพัฒนาแอ่งจอดเรือสอง ซึ่งได้รับการออกแบบเพื่อสนับสนุนการเติบโตและการเพิ่มขึ้นของปริมาณตู้สินค้า โดยในระยะนี้การพัฒนาได้มุ่งเน้นที่การเสริมสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันและก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการเดินเรือระหว่างประเทศ โดยแอ่งจอดเรือสองมีความลึก สิบหก เมตร สามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ที่สุดที่ได้มีการปฏิบัติในปัจจุบันได้ ซึ่งแอ่งจอดเรือที่สองประกอบไปด้วยท่าเทียบเรือขนส่งตู้สินค้าจำนวน หก ท่า ได้แก่ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม และท่าเทียบเรือสำหรับสินค้าทั่วไป ซี โอ จำนวน หนึ่ง ท่า ผู้ประกอบการอื่น ๆ หนึ่ง คลังสินค้าอันตราย ดำเนินงานโดยบริษัท เจ ดับเบิลยู ดี อินโฟโลจิสติกส์ จำกัด สอง อู่ต่อและเชื่อมเรือ ดำเนินงานโดยบริษัท ยูนิไทยชิปยาร์ด แอนด์ เอนจิเนียริ่ง จำกัด สิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ อู่ต่อเรือตั้งอยู่ในพื้นที่สำรองด้านเหนือสุดของท่าเทียบเรือฝั่งเอ ประกอบการโดยบริษัท ยูนิไทยชิปยาร์ด แอนด์ เอนจิเนียริ่ง จำกัด เช่าพื้นที่ถมทะเลด้านเหนือประมาณ สามร้อย ไร่ ประกอบด้วย อู่ลอย สอง อู่ สามารถเชื่อมเรือขนาดไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น เดดเวทตัน ความยาวไม่เกิน สองร้อยแปดสิบสอง เมตร น้ำหนักตัวเรือไม่เกิน สี่หมื่น ตัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพนรินทร์สมานมิตร รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าสองหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ธุรกิจหลักของท่าเรือนะคะ หนึ่ง การประกอบธุรกิจของ เอ็น วาย ที บริษัทประกอบธุรกิจ ให้บริการท่าเทียบเรือเพื่อการส่งออกและนำเข้าของรถยนต์ แบบครบวงจร โดยบริษัทมีการให้บริการทั้งท่าเทียบเรือ บริการพื้นที่ฝากเก็บสินค้า เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการส่งออก และบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลัก ในบริเวณท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ท่าเทียบเรือเป็นท่าเทียบเรือเพื่อขนส่งสินค้าขึ้นหรือลง ด้วยการให้สินค้าที่เป็นยานพาหนะขับเคลื่อนได้ แล่นผ่านสะพานเรือที่ทอดจากเรือมายังท่า เช่น รถยนต์ รถดับเพลิง รถยกสินค้าโฟล์คลิฟต์ เป็นต้นค่ะ โดยในการให้บริการท่าเทียบเรือนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องมีการให้บริการแบบครบวงจรเพื่ออำนวยความสะดวกแก่บริษัท ผู้ผลิตเพื่อการส่งออกและสายเดินเรือที่ให้บริการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศค่ะ การให้บริการของบริษัท เอ็น วาย ที นะคะ จะแบ่งสามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภทได้แก่ การให้บริการท่าเทียบเรือ การให้บริการพื้นที่ฝากเก็บสินค้าและเตรียมความพร้อมก่อนส่งออก และการให้บริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลัก โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง การให้บริการท่าเทียบเรือ การให้บริการท่าเทียบเรือ เอ ห้า ของบริษัทประกอบด้วย การให้บริการแก่สายเรือที่นำเรือมาเทียบท่า การให้บริการผ่านท่าเทียบเรือ การให้บริการขนย้ายสินค้าภายในท่าเทียบเรือ และการให้บริการพื้นที่สำหรับส่งมอบสินค้าค่ะ สอง การให้บริการพื้นที่ฝากเก็บสินค้าและเตรียมความพร้อมก่อนส่งออก การให้บริการพื้นที่ฝากเก็บสินค้าและเตรียมความพร้อมก่อนส่งออกจะประกอบด้วย การให้บริการพื้นที่จอดพักรถ เตรียมความพร้อมก่อนส่งออก และการให้บริการพื้นที่จัดเก็บสินค้าและคลังสินค้าค่ะ สาม นะคะ การให้บริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลักค่ะ นอกเหนือจากการให้บริการท่าเทียบเรือ และการให้บริการพื้นที่ฝากเก็บสินค้าและเตรียมความพร้อมก่อนส่งออกนะคะ บริษัทยังมีการให้บริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลัก เช่น การบรรทุกและขนถ่ายสินค้าบริเวณพื้นที่หน้าท่าเทียบเรือของบริษัทขึ้นหรือลงจากเรือค่ะ การให้บริการขนถ่ายสินค้าจากพื้นที่จอดพักเข้ามายังพื้นที่ภายในท่าเทียบเรือ การให้บริการพื้นที่อาคารสำนักงานท่าเทียบเรือ การให้บริการเช่าเครื่องมือและอุปกรณ์ การให้บริการทำความสะอาดรถยนต์ที่นำเข้าหรือส่งออก เป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจวลินกุณา รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด สามสามเก้าหนึ่งหกสี่ ค่ะ สอง การประกอบธุรกิจของบริษัทแหลมฉบังอินเตอร์เนชั่นแนล โรโรเทอร์มินอลจำกัด เป็นบริษัทร่วม แอล อาร์ ที โดยมีชื่อเดิมว่า บริษัทฮาชิสันโรโรเทอร์มินอล ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทร่วมโดยเป็นผู้ถือหุ้นสัดส่วนร้อยละ หนึ่งร้อย ของบริษัทแซฟไฟร์โรโรไทยแลนด์จำกัด ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นสำคัญของ แอล อาร์ ที ในสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบ แอล อาร์ ที ประกอบธุรกิจให้บริการท่าเทียบเรือ เพื่อส่งออกและนำเข้ารถยนต์และสินค้าทั่วไป ณ ท่าเทียบเรือ ซี โอ มีลักษณะการให้บริการที่คล้ายกับการให้บริการของบริษัท ณ ท่าเทียบเรือ เอ ห้า คือ ให้บริการท่าเทียบเรือและให้บริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่อง แต่ไม่มีการให้บริการพื้นที่ฝากสินค้าและเตรียมพร้อมก่อนส่งออก การให้บริการสายการเดินเรือในการบรรทุกและขนถ่ายสินค้าจากบริเวณหน้าท่าเทียบเรือขึ้นลงจากเรือ การให้เช่าพื้นที่อาคารหรือสำนักงานท่าเทียบเรือ อย่างที่ท่าเทียบเรือ เอ ห้า ที่บริษัทให้บริการ ในปัจจุบันสินค้าที่มีการขนถ่ายผ่านท่าเทียบเรือ ซี โอ ส่วนใหญ่ยังคงเป็นสินค้าทั่วไป เช่น โครงสร้างขนาดใหญ่ และสินค้าประเภทเหล็กเป็นต้น แต่ในอนาคตคาดว่าปริมาณรถยนต์ที่ขนถ่ายผ่านท่าเทียบเรือ ซี โอ ของบริษัท แอล อาร์ ที จะมีเพิ่มมากขึ้นตามลำดับเพื่อสอดคล้องกับแผนธุรกิจของท่าเทียบเรือ เอ ห้า ของบริษัท การให้บริการของ แอล อาร์ ที ณ ท่าเทียบเรือ ซี โอ สามารถแบ่งเป็น สอง ประเภท ได้แก่ หนึ่ง การให้บริการท่าเทียบเรือ ณ ท่าเทียบเรือ ซี โอ จะมีลักษณะการให้บริการคล้ายกับท่าเทียบเรือ เอ ห้า ประกอบด้วยการให้บริการแก่สายการเดินเรือ เพื่อนำเรือมาเทียบท่า การให้บริการผ่านท่าเทียบเรือ ให้บริการขนย้ายสินค้าภายในท่าเทียบเรือ และให้บริการพื้นที่รับมอบสินค้า สอง การให้บริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลัก นอกเหนือจากการให้บริการท่าเทียบเรือแล้ว แอล อาร์ ที มีการให้บริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับการขนถ่ายสินค้า เช่น ให้บริการเช่าเครื่องมือและอุปกรณ์ และให้บริการทำความสะอาดรถยนต์ที่นำเข้าส่งออก เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ใช้บริการขนถ่ายสินค้า ณ ท่าเทียบเรือ ซี โอ ผลการวิเคราะห์ สวอต ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ทรัพยากรที่ใช้ในการให้บริการ ปัญหาบุคลากรขาดทักษะความชำนาญในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ปัญหาบุคลากรไม่มีใจรักในงานบริการ สอง การบริหารจัดการ ความล่าช้าของพิธีศุลกากรส่งผลให้เกิดปัญหาคอขวดของการดำเนินงาน สาม พื้นที่หลังท่า แออัดที่ท่าเทียบเรือ เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เนื่องจากมีอัตราการใช้ประโยชน์เกินขีดความสามารถในการรองรับสินค้า ส่งผลให้ประสิทธิภาพการขนส่งผ่านท่าเรือต่ำลง สี่ เส้นทางการจราจรเข้าออก ปัญหาการขนส่งทางถนนที่เชื่อมโยงรอบท่าเรือมีความติดขัดอย่างมาก ปัญหาการจราจรภายในท่าเรือไม่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดความแออัดด้านการจราจรและความปลอดภัยกับผู้ใช้บริการ ห้า ระบบเทคโนโลยี ปัญหาระบบสารสนเทศล้าสมัย ไม่สามารถใช้บริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวได้ ทำให้ผู้ใช้บริการไม่ได้รับความสะดวกในการติดต่อขอใช้บริการค่ะ โครงการพัฒนาท่าเทียบเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม เป็นหนึ่งโครงการที่สำคัญในการพัฒนาระเบียบเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ที่รัฐบาลต้องการพัฒนาให้เสร็จโดยเร็ว เพื่อให้มีการเชื่อมต่อและขนขนส่งสินค้าไปยังกลุ่มประเทศกัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม และจีนตอนใต้ ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการขนส่งกระจายสินค้าที่สำคัญของภูมิภาค และเตรียมผลักดันให้เป็นท่าเรือชั้นนำของโลก
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาทิตยาท่าทองเรืองนะคะ รหัสหนึ่งสองสี่ค่ะ ค่ะ โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามนะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์ด้วยกันสามข้อค่ะ คือหนึ่งค่ะ เพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าได้มากถึง สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านตู้ต่อปีค่ะ สองนะคะ เพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าทางรถยนต์ได้มากถึง สาม ล้านคันต่อปีค่ะ และสามนะคะ เพิ่มสัดส่วนเอ่อการขนส่ง เอ่อสินค้าผ่านท่าโดยใช้รถไฟทั้งหมดของท่าเรือแหลมฉบังค่ะ เพิ่มเป็นร้อยละสามสิบค่ะ เพื่อบรรเทาเอ่อการจราจรแออัดบริเวณในรอบท่าเรือค่ะ ค่ะ รายละเอียดเบื้องต้นของท่าเรือแหลมฉบังในโครงการที่สามนะคะ ก็คือจะมีรูปตัว U ค่ะ ขนาดของแอ่งจอดเรือก็จะมีความกว้าง แปดร้อย เมตร ความยาว สองพัน เมตร และในอนาคตคาดว่าจะขยายเป็น สามพัน เมตรค่ะ ความลึกของแอ่งจอดเรือนะคะ สิบแปด เมตร เอ่อ จากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะ ความลึกของร่องทางเดินเรือนะคะ เอ่อ จากทะเลไปสู่ท่าเทียบเรือนะคะ ก็จะมี สิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ ส่วน เอ่อ ขนาดเรือที่สามารถรองรับได้นะคะ คือ Superport Panamax ค่ะ จำนวนท่าเทียบเรือในโครงการขั้นที่สามนะคะ ก็จะแบ่งเป็น เก้า ท่าค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ ท่าเทียบเรือตู้สินค้า เจ็ด ท่า ท่าเทียบเรือสินค้าทั่วไป หนึ่ง ท่า และท่าเทียบเรือรถยนต์อีก หนึ่ง ท่านะคะ สามารถรองรับสินค้าได้ถึง แปด ล้าน ที อี ยู เลยค่ะ ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค เอ่อ ที่มีนอกเหนือจากโครงการขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือเพิ่มการใช้พลังงานสะอาดอย่างพลังงานไฟฟ้า และนวัตกรรมทางด้านโลจิสติกส์ที่ทันสมัยอย่างเช่น เอ่อ เครนยกตู้ที่ไร้คนขับนะคะ ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ โครงการนี้ยังอยู่ในช่วงของการสำรวจและพิจารณาผลกระทบทางด้านต่างๆค่ะ โดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้มอบหมายโครงการนี้ เอ่อ ให้กลุ่มบริษัทที่เป็นที่ปรึกษาได้ศึกษา เอ่อ ความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะคะ รวมไปถึงการออกแบบรายละเอียดของโครงการ โดยทางท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยมุ่งหวังที่จะพัฒนาท่าเรือ เอ่อ แหลมฉบังให้เป็นท่าเรือพาณิชย์ระดับโลกค่ะ ค่ะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ